SolidWorks ในเวอร์ชัน 2024 นะคะ ก็ยังมีอีกความสามารถหนึ่งนั่นก็คือสามารถที่จะทำการ Save Downgrade นะคะ เป็นนามสกุล SolidWorks นะคะ ในเวอร์ชันที่ต่ำกว่าได้ 2 เวอร์ชันนะคะ นั่นก็คือสามารถที่จะ Save เป็นเวอร์ชัน 2022 หรือ 2023 ได้นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังสามารถที่จะทำการเลือก Save นะคะ หรือว่า Export นะคะ นามสกุลนะคะ เป็นในรูปแบบของ งานที่เกี่ยวกับ การแสดงผลนะคะ เกี่ยวกับการแสดงภาพนะคะ หรือว่า ในเทคโนโลยีของ XR นะคะ เป็นนามสกุลของ Externality นะคะ หรือ GLB กับ GLTF นั่นเองนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับ โปรแกรมที่ใช้ในการประมวลภาพนะคะ หรือการทำกราฟิกต่างๆได้นะคะ